สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดการบริหารเวลาและชีวิต ที่มาจาก Stephen Covey นะคะ ผู้เขียน The Seven Habits of Highly Effective People แล้วก็First Things First เขาเน้นมาก ๆ เรื่องการทำสิ่งที่สำคัญก่อน หรือ put first things first นะคะ แทนที่จะแบบมัวแต่ไปจัดการเรื่องเร่งด่วนที่เข้ามาตลอดเวลา
ใช่ครับ แนวคิดหลักๆ ของเขาเลยคือการเปลี่ยนโฟกัส จากเดิมที่เราอาจจะเน้นแค่ว่าทำยังไงให้ได้เยอะๆ เร็วๆ ที่เรียกว่า efficiency นะครับ ไปสู่การทำสิ่งที่มันถูกต้องจริง ๆ หรือ effectiveness
อ๋อค่ะ
โดยใช้สิ่งที่คุณพูดเมื่อกี้คือ เข็มทิศ ซึ่งก็คือหลักการหรือคุณค่าที่เรายึดถือ มานำทางแทนที่จะใช้แค่นาฬิกาหรือตารางเวลาอย่างเดียว
น่าสนใจมากค่ะ แล้วเครื่องมือที่เขาใช้อะที่เด่นๆ เลยคือ ตารางบริหารเวลา 4 ช่องใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า Urgency Importance Matrix ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าแต่ละช่องมันคืออะไร
ได้ครับ ตัว Matrix นี้จริง ๆ มันเรียบง่ายแต่ส่งพลังมากนะครับ เขาแบ่งกิจกรรมเป็น 4 แบบตาม 2 แกน คือสำคัญกับเร่งด่วนช่อง 1 ก่อนเลยนะครับ อันนี้คือสำคัญและเร่งด่วน พวกวิกฤตปัญหาที่ต้องได้เดี๋ยวนี้ หรือว่า deadline งานที่มาถึงแล้วจริง
อือหือ ค่ะ พวกไฟไหม้
ๆ ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย อันนี้เลี่ยงไม่ได้ แต่ถ้าเราใช้เวลาส่วนใหญ่ตรงเนี้ยชีวิตจะเครียดมาก เหมือนวิ่งดับไฟตลอด ต่อมาช่อง 2 อันนี้คือสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน
อันนี้ที่โควีเน้นมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่คือหัวใจเลย เป็นเรื่องของการป้องกันปัญหา การวางแผนระยะยาว การพัฒนาตัวเอง การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ผู้ออกกำลังกาย เรียนรู้ทักษะใหม่ ใช้เวลาดีๆ กับครอบครัว วางแผนโปรเจกต์ล่วงหน้าอะไรพวกเนี้ย
อืม ซึ่งมักจะถูกผลัดไปเรื่อย ๆ เนาะ เพราะมันไม่ด่วน
ถูกต้องครับ เพราะมันไม่ส่งเสียงดังไงครับ แต่นี่แหละคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนระยะยาวที่สุด ส่วนช่อง 3 อันนี้น่าสนใจ คือไม่สำคัญแต่ดันเร่งด่วน
เอ๊ะ ยังไงคะ ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน
ก็คือพวกสิ่งรบกวนต่างๆ ครับ ที่มันดูเหมือนด่วน แต่จริง ๆ ไม่ได้ช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายเลย เช่น อีเมลบางฉบับที่ไม่สำคัญจริง ๆ โทรศัพท์บางสาย การประชุมที่ไม่ได้เตรียมตัว หรือเรื่องจุกจิกที่คนอื่นโยนมาให้ แบบมันเรียกร้องความสนใจเราทันที
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนโดนขัดจังหวะบ่อย
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วสุดท้ายช่อง 4 คือไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน
ๆ อันนี้เดาง่ายเลยค่ะ
ครับ ก็คือกิจกรรมที่ อาจจะผ่อนคลาย แต่ถ้าทำมากไปก็คือเสียเวลาเปล่าๆ เช่น เล่นโซเชียลมีเดียไปเรื่อยๆ แบบไม่มีจุดหมาย ดูทีวีเพลินๆ อะไรทำนองนั้น
อืม ชัดเจนเลยค่ะ ฟังดูแล้วหลายคนรวมถึงตัวเองด้วยนะ อาจจะติดอยู่ในช่อง 1 กับ 3 เยอะมากเลย เพราะความเร่งด่วนมันดึงความสนใจเราตลอดเวลา จนไม่มีเวลาเหลือพอสำหรับช่อง 2 ซึ่งสำคัญกับการเติบโตจริง
ใช่เลยครับ นั่นคือปัญหาที่คนส่วนใหญ่เจอ การมุ่งเน้นไปที่ช่อง 2 เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ทำเรื่องด่วนในช่อง 1 นะครับ แต่เป็นการวางแผนและป้องกัน เพื่อไม่ให้เรื่องสำคัญมันกลายเป็นเรื่องเร่งด่วนในนาทีสุดท้ายบ่อยๆ โควีเชื่อว่าเราทำแบบนี้ได้เพราะมนุษย์เรามีศักยภาพพิเศษ 4 ด้าน
ๆ มีอะไรบ้างคะ
คือ 1. การตระหนักรู้ในตนเอง self awareness ทำให้เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไร คิดอะไรรู้สึกอะไรอยู่ 2. คือมโนธรรม conscience หรือเสียงในใจที่บอกว่าอะไรถูก ผิด อะไรสำคัญจริง ๆ 3. คือจินตนาการสร้างสรรค์ creative imagination ที่ช่วยให้เรามองเห็นภาพอนาคต หรือทางเลือกอื่น ๆ และ 4. อันนี้สำคัญมาก คือ เจตจำนงอิสระ independent will คือความสามารถที่จะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือสำคัญ ช่อง 2 แม้จะมีแรงกดดันจากเรื่องเร่งด่วนช่อง 1 หรือ 3 ก็ตาม
โห ลึกซึ้งเหมือนกันนะคะ แต่ในชีวิตจริงการจะจัดสรรเวลาให้ช่องสองมันก็ยากอยู่นะคะ พอมีเรื่องด่วนจริง ๆ เข้ามา มันก็ต้องทำก่อน แล้วเราจะแบ่งเวลายังไงดีคะ โควีเขามีวิธีแนะนำไหม
มีครับ เขาเสนอวิธีวางแผนเป็นรายสัปดาห์ครับ แทนที่จะดูแค่รายวันอย่างเดียว
รายสัปดาห์ทำไมต้องรายสัปดาห์คะ
เพราะมันช่วยให้เราเห็นภาพรวมได้ดีกว่าครับ ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้ารายวัน ขั้นตอนหลักๆ ก็มีประมาณนี้ครับ อย่างแรกคือกำหนดบทบาทของเราในสัปดาห์นั้นๆ เช่น เราเป็นพนักงาน เป็นหัวหน้า เป็นพ่อแม่ เป็นเพื่อน หรือแม้แต่บทบาทในการดูแลตัวเอง ไม่ควรเกินสัก 7 บทบาท
อืม ค่ะ
2 คือตั้งเป้าหมาย ช่อง 2 หรือที่เขาเรียกว่า Big Rocks สำหรับแต่ละบทบาท เลือกมาสัก2-3อย่างที่สำคัญจริง ๆ อยากทำให้ได้ในสัปดาห์นั้น
อ๋อ เลือกเรื่องใหญ่ ๆ ก่อน
ใช่ครับ 3 คือจัดตาราง เอา Big Rocks หรือเป้าหมายช่อง 2 เนี่ย ใส่ลงในตารางเวลาของสัปดาห์ก่อนเรื่องอื่น ๆ เหมือนเรามีโถเปล่า เราต้องใส่หินก้อนใหญ่ลงไปก่อน แล้วค่อยเติมกรวดเติมทรายหรือน้ำตามลงไป
เห็นภาพเลยค่ะ
ครับ 4 คือปรับใช้รายวัน คือมีแผนสัปดาห์เป็นกรอบ แต่ทุกวันเราก็ต้องดูสถานการณ์จริงด้วย อาจจะต้องยืดหยุ่น แต่ให้ตัดสินใจโดยยึดเป้าหมายรายสัปดาห์เป็นหลัก และ 5 คือทบทวนรายสัปดาห์ พอจบสัปดาห์ก็มาดูว่าทำอะไรไปบ้าง เรียนรู้อะไรเพื่อปรับปรุงแผนในสัปดาห์ต่อไป
เป็นวิธีที่ดูเป็นระบบดีนะคะ ช่วยให้เราไม่หลงไปกับเรื่องจุกจิก แต่โฟกัสที่ภาพรวม และสิ่งที่สำคัญกับบทบาทต่างๆ ในชีวิตเราจริง ๆ มันเหมือนเอาเข็มทิศมาใช้คู่กับนาฬิกาเลย
ถูกต้องครับ มันคือการบริหารชีวิตไม่ใช่แค่บริหารเวลา การเข้าใจและลองใช้ตารางสี่ช่อง กับการวางแผนรายสัปดาห์แบบนี้อาจจะช่วยลดความเครียดลงได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันมีทิศทาง สอดคล้องกับสิ่งที่เราให้ความสำคัญจริง ๆ ลองกลับไปคิดดูก็ได้ครับว่า ทุกวันนี้กิจกรรมส่วนใหญ่ของเรามันตกอยู่ในช่องไหน แล้วเราจะเริ่มเพิ่มเวลาให้กับหินก้อนใหญ่ในช่องสองได้ยังไงบ้าง
ชอบเล่มนี้ไหมคะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อสั่งซื้อ แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน EP หน้า